ก็คือง่ายๆคือกุนเทอร์นี่ตอบโจทย์เลยว่าซื้อสินค้าก็ซื้อได้
ได้
บริการก็มีไม่ว่าสั่งตัดพับเจาะม้วนได้หมด
มี ได้เชื่อม
อืมประกอบได้ไหมประกอบได้ไหม
ครบวงจร ได้ติดตั้งหน้างานก็ได้
ประกอบได้
ถ้าซื้อของกับเราเนี่ยโอเคอย่างแรกคุณได้ความสบายใจแล้วเพราะว่า
อืม อืม
ช่างรู้แล้วก็เป็นมิตรด้วย
อ่า
<laughs> ช่างรู้งาน
มิตรอะไรมิตรอะไร
มีใจเป็นชาห้ามไม่ใช่
เฮ้ย มิจฉาชีพ
เฮ้ย
ไม่ใช่นะโอเค
เป็นมิตรไม่ใช่
อ่า
โอเคก็คือถ้าซื้อของกับเราเนี้ยโอเคลูกค้ามั่นใจได้มีประกันแน่นอนประกันแน่นอนไม่มีเท
อ่า
บางคน ร้านอื่นทำให้แล้ว เทงานบ้างงานออกมาไม่ดีก็ไม่รับผิดชอบอะไรเงี้ย
อืมคือปล่อยเลยซื้อปุ๊บส่งปั๊บปล่อยเลย
ปล่อยบางทีก็ปล่อย บริการหลังการขายอะไรไม่มีปรึกษาก็ยากอย่างเงี้ยไม่มีคนตอบไม่มีคนคุยสมมติโอเคถึงผมจะอธิบายไปว่าโปรไฟล์มันดีอย่างง้นดีอย่างนี้ใครก็พูดได้
อ่า อืม อืม อืม
แต่ว่าถามว่าแล้วถ้าคนที่เขาไม่รู้จริงเขาก็แบบ
อ่า
ลูกค้าจะใช้แบบอะไรก็ แจ้งมาเลยอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม
ก็ไม่แนะนำบางทีเขาดีไซน์มาบางทีลูกค้าเขาไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดช่างเนาะ
อืม อ่าช่างก็จะรู้นะ
ช่างก็จะรู้บางทีถ้าถามว่าผมทำไว้อย่างนี้ดีไหมถ้าสมมติช่างดูแล้วโอเคงานดีแล้วนะอย่างเงี้ยถ้าเจ้าผมดูเงี้ยโอเคออกแบบไว้ดีแล้วครับไม่ต้องปรับปรุงอะไร
อ่า อืม อืม อ่า
ก็เอาตามนั้นได้เลยแต่ถ้าลูกค้าออกแบบอย่างนี้ ไม่ตอบโจทย์ใช้งานนะบางทีลูกค้าคิดว่าได้แต่จริงมันไม่ได้อย่างเงี้ยก็ความเชี่ยวชาญของเราอ่ะจะตัดปัญหาตรงนี้ลูกค้า
อ่า อ่า อืม
ว่าเอ้ยถามเราดีกว่าเว้ย
อ่าก็คือมีคำถามมีความต้องการมีไอเดียมาก็คือว่ามาถามปุ๊บได้เลย
ได้แล้ว
ได้ทุกอย่าง
สมมติ ลูกค้าบางคนเขาก็ดีไซน์แบบล้ำไปอีกเช่น
อ่า
มีโปรไฟล์ด้วยแล้วอยากจะมีแผ่นสแตนเลสมาปู top หรืออยากจะมีอะคริลิกหรืออยากจะมีตัดเป็น shape แปลกๆอีกอ่ะ
อืม โอ้โหทำได้หมด
ทำได้แล้วถ้าซื้อร้านอื่นเขาก็จะแบบ โอเคเราไม่มีครับเรามีแต่ตัวนี้
อ๋อคือขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียว
อ่า
เรามีแต่แบบอย่างนี้ครับแผ่นเราไม่มีหรือถ้าบางทีเขาจะทำอย่างเงี้ย
อืม
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเขาไม่พร้อมมันก็งานก็บางทีก็ออกมาไม่สวยก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกแต่บางร้านก็มีมันไม่ได้มีแต่ร้านเราที่ทำดีนะพูดถึง
อืม
แล้วก็ลูกค้าตัดสินใจได้เพราะว่าเราเปิดเผยหมดอยู่แล้วถ้าต่อให้ลูกค้าอยากจะ ซื้อของกับเราหรือว่าไม่อยากซื้อของกับเราแค่อยากจะถามอย่างเดียวก็ได้
ถามก็ได้ถามแบบถามเฉยๆเพื่อเป็นไอเดียเพื่อเป็นความรู้ก็ได้
อ่า ใช่
โอ้โห
สมมติเหมือนผมอยากจะคุยอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแต่ว่าใช้ไม่เป็นหรือว่า
อ่า อ่าได้เป็น
ออกแบบไปแล้วไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมอย่างเงี้ยก็มาปรึกษากับเราเราจะช่วยออกแบบในส่วนอย่างเงี้ยจะช่วยดูให้ว่าใช้งานลักษณะไหนเหมาะสมที่สุด
อ่า ก็คือง่ายๆคือกุนเทอร์นี่ตอบโจทย์เลยว่าซื้อสินค้าก็ซื้อได้
ได้
บริการก็มีไม่ว่าสั่งตัดพับเจาะม้วนได้หมด
มี ได้เชื่อม
อืมประกอบได้ไหมประกอบได้ไหม
ครบวงจร ได้ติดตั้งหน้างานก็ได้ถ้าไม่ไกล
ประกอบได้ อืมอืมประกอบนี้ประกอบเป็นแบบไหนได้บ้างยกตัวอย่าง
ประกอบเป็นแบบไหนได้ก็คือประกอบกันตามแบบไปเลย
อ่า อ่า
สมมติลูกค้ามีแบบอยู่แล้วเนาะ
อ่า
เราก็อาจจะตีราคาจากแบบว่าใช้ชิ้นส่วนอะไรบ้าง
อืมอืม
ราคาเท่าไหร่เนี่ยเราก็แจ้งลูกค้าก่อนแล้วเราไม่มีแบบว่ามาเนียนทำไปก่อนแล้วก็มาบอกราคาทีหลังแล้วลูกค้าก็เสียความรู้สึกเฮ้ยแพงขนาดนี้ไม่บอก
อืมอืม อืม อืมอืม
เราแจ้งราคาก่อนตั้งแต่เบื้องต้นเลยตั้งแต่เสนอราคาไปเลยว่าชุดนี้ เท่าไหร่หรือว่าเส้นนี้เท่าไหร่หรือชิ้นนี้เท่าไหร่เราแจ้งราคาก่อนทุกงานเราไม่มีแบบว่าไม่หมกเม็ดไม่มีหมกเม็ด
อ่า
ไว้ใจได้การันตี100%สมมติว่าถ้างานส่งจากเราไปมีปัญหาเช่นสั่ง10 เซนตัดมาแค่90อย่างเงี้ย
อ่า
เราเคลมให้ใหม่100%เลย
เคลียร์ใหม่ๆด้วยอืม
เปลี่ยนเส้นใหม่ให้เลยไม่ต้องส่งกลับ
อื อย่างเมื่อกี้พูดถึงงานประกอบมันก็แบบ อย่างลูกค้าบางคนเขาก็มีแบบว่ามีแบบมาให้แหละ
อ่ะ
แล้วถ้ากรณีที่แบบว่าอย่างสมมติผมอะเป็นผมเนี้ยผมไม่มีแบบเลยผมมีแค่ความคิด
อืม
ว่าเฮ้ยอยากจะทำแบบนี้นะ อยากจะทำแบบนี้นะแต่ไม่มีแบบอะคือช่างทำได้ไหมอย่างนั้นได้ไหม
ได้เราสามารถแปลงความคิดของคุณเป็นเรียกว่าอะไรออกมาเป็นแบบนามธรรมจับต้องได้
โอ้โหได้ด้วยเหรอคือไม่มีแบบด้วยนะ
ไม่มีแบบมาก็คุยได้เราแค่รู้กันว่าคุณจะต้องการเอาไปใช้งานอะไร
อ่า อืมก็คือลูกค้าแบบนี้มีมาแล้ว
อืม มีลูกค้าเรามีทั้งแบบที่แบบว่ามีแบบมาให้
อ่า อ่ามีแบบมาให้
อ่ะลูกค้าที่ไม่มีแบบเลย
อ่า ไม่มีแบบเลยก็มี
อ่า
อ่า
ลูกค้าที่มีแบบว่า
อืม
ความต้องการอย่างเดียวก็มีคนที่เชี่ยวชาญก็เป็นลูกค้าเราก็เยอะ
อ่า อืมอืม
คนที่ expert เลยแบบว่าเคยใช้อยู่แล้วรู้จักเนี้ย
อ่ารู้จักอ่า
ก็ยังเลือกใช้บริการกับเราเพราะว่าความที่ช่างมืออาชีพกับช่างมืออาชีพเขาคุยกันเนาะมันจะคลิกมันจะรู้
อืม อ่าเขาจะเข้าใจกันอ่า
มันจะรู้ทำให้เวลาเราประสานงานกันอย่างเงี้ยมันจะง่ายไม่ต้องพูดกันเยอะเหมือนบางคน
อืม
ถ้าบางทีไปคุยกับเซลล์ใช่ไหมบางทีก็ไม่รู้บางร้านก็ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะก็
อ่า อืม
รู้แต่ราคา
อ่าแต่ไม่รู้อ่า
ถามอะไรก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
อืม
ลูกค้า ซื้อมาแล้วจะใช้ได้ไหมวะ
อ่าอ่า
เออวัดดวงถ้าจะได้ก็ดีไป
วัดดวงต้องถึงวัดดวงเลยเหรอต้องใช้คำว่าวัดดวง
ก็ถ้าใช้ได้ปกติก็ดีไปตรงตามที่คิดหรือถ้าใช้ไม่ได้ขึ้นมาก็ต้องเสียเงินซ้ำ
อ่า โอ้โห
อ่ะแล้วจะดีกว่าไหมถ้าสมมติว่ามาถามกับเราแล้วแบบว่า make sure ก่อนถ้า
อ่า
เราบอกว่าได้แล้วไปใช้งานจริงไม่ได้แล้วมีคนรับผิดชอบให้ดีกว่าไหมล่ะ
อืมดีกว่า
อ่ะ
ดีกว่าแน่นอน
ก็ต้องดีกว่าแน่นอน
อืม
ช่างบอกว่าโอ้ยเบอร์40รับน้ำหนักได้แน่นอน
อ่าแต่ว่าจริงไม่รับไม่ได้อ่า
พอไปถึง ไม่ได้ อืม
ก็ยังไง
ผมก็ส่งของตามบิลแล้วนะครับแบบเนี้ย
อ่า
ของก็ตรงตามบิลนะครับแล้วถามว่าไม่มีการเคลมไม่มีการรับผิดชอบใด
อืมซึ่งคุณเริ่มไม่เป็นอย่างนั้น
ๆไม่
อ่า มั่นใจได้เลยมั่นใจได้เลย
ถามได้มั่นใจได้เลย
อ่า
เอาง่ายๆเหมือน เราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเราเป็นเพื่อนกันแล้ว
คุยกันรู้เรื่องเลย
ผมบอกว่า
อ่า
เอ้ย งานคุณไม่ดีนะมีปัญหาเธอใช้ไปเถอะ
อ่า อันนี้ไม่เพื่อนกัน อันนี้เพื่อนกันแบบไหน
<laughs> มันเพื่อนกันแบบไหนใช่ไหม
อ่าเพื่อนกันแบบไหน
แต่ถ้าเกิดว่าแบบอย่างนี้ล่ะเฮ้ยงานมันมีปัญหาเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ให้
อ่า อ่า
มีปัญหาไหนมาคุยกันสิ
อันนี้เพื่อนรักนะฮะ
นี่เพื่อนรักอืม
หรือว่ามีเพื่อนที่ดีนะมีกุนเตอร์เป็นเพื่อนที่ดี
อ่า ได้
อ่า
ตรงกับสโลแกนนะ Good job good partner